เดี๋ยวดูฝั่งจีนนะครับโค้ช ยูจิมินจะมีการเปลี่ยนแปลงมีเสริมผู้เล่นหรือเปล่านะครับ
ครับ จีนนั้นถือว่าเป็นแชมป์รายการนี้มาสองสมัยติดต่อกันครับตั้งแต่ที่โคราชนะครับ แล้วก็ที่เมืองจีนเป็นเจ้าภาพอ้าวไปพลาดเองครับมาเปิดได้สวยครับมาจีน
โอ้โห นุสรา
ครับ
นุสราเสิร์ฟคะแนนแรก
เมื่อ สองปีที่แล้วเราชิงกับจีนนะครับเราแพ้ไปสามเซตรวดเลยนะครับเราได้ที่สองครับจีนได้ที่หนึ่งได้แชมป์เกาหลีใต้ที่สามนะครับ เรา ล้นมาหรือเปล่าครับมาต้องแก้ไขครับจีนนะแล้วครับ
ฟรีบอลของเราแล้วครับเลือกให้หัวเสาตี
เรียบร้อยครับ ของนุมาครับ สองศูนย์ ครับ
เซตที่แล้วต้นเซตเรานำสี่ต่อหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่นำสองศูนย์แล้ว
คือรายการนี้เราเริ่มจากที่สามนะครับที่โคราชแล้วครั้งที่แล้วเป็นที่สองครับ
ครับ ขยับมา แล้วครั้งนี้
ก็ต้องลุ้นกันครับเซตนี้สำคัญครับ เอ้าแม่ ล้มลุกคลุกคลานครับต้องแก้อีกแล้วครับโอ้
ฟรีครับฟรีบอลอีกครั้งหนึ่งนุสราให้บอลเร็วบ้างครับโอ้โหเป็นมาริกาครับมา
ออกครับออก
ตีออกแบบน่าเสียดายครับมาริกา คือมาริกานานๆถึงจะเล่นบอลเร็วส่วนใหญ่จะเป็นปลื้มจิตกับอัมพรนะครับ ชูจิลิงเสิร์ฟ เขาเสิร์ฟไม่ใช้มือเซตเสิร์ฟไม่ใช่มีหยางนะครับเป็นชูจุหลิง น่าจะมีการ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งยืนนั้นอาจจะไม่เหมือนกับ
อ้าวนี่แหละครับมา
อ้าว คือตำแหน่งยืนถ้าจะให้มือเซตเสิร์ฟ ไม่ใช่ชูจุหลิงนะครับ โอ้สู้กันทั้งในสนามและนอกสนามครับโค้ช ก็ต้องทำการบ้านด้วย
ลึกไปหน่อยครับ สองต่อสามนะครับ
ชูลีเสิร์ฟครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเซน ไม่ต้องกระโดดนะครับ มาตรงกลางครับวิลวัน
สวยมากครับ กระโดดหลอก บล็อกเขาสองคน พรครับ
นำสี่สองครับเรา แม่พุ่งต่ำดีเหลือเกินนั่นแหละครับโอ้โห
โอ้โหแม่มาแล้วครับอัมพร
โอ้พุ่ง
อัมพรก็เป็นคนที่เสิร์ฟดีอยู่แล้วนะครับ
พุ่งแบบเสียวไส้จะติดเน็ตครับแต่ว่าลงแบบสวยงาม
โอ้จีนเซตนี้ออกมาไม่ดีครับ
เปลี่ยนตัวครับมีการเปลี่ยนตัวถ้าเปลี่ยนตัวในกล้องไม่ค่อยจับให้เห็นเราเห็นเมื่อเขาอยู่ในสนามแล้วครับ เอาครับ แววว่าเป็นหมายเลขสิบเจ็ดที่จางเล่นะครับเดี๋ยวดูครับว่าใช่จางเล่หรือเปล่า
รับได้ครับ
ไล่กลับมาโอ้ไล่มือเดียว ไม่ต้องแย่งกันครับ โอ้โห
นี่แหละครับโอ้ไม่น่าพลาดครับ เห็นแวบๆครับเหมือนเป็นจังเลยนะครับเนี่ยครับมาแล้วครับเบอร์สิบเจ็ด
นี่แหละครับสาวหล่อมาแล้วครับ ผมลองทรงครับจางเล่ยมาแล้วนี่คือตัวจริงนะครับยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนโอ้โห
ตัวจริงตัวเก่งของเขาครับ
ดูครับจีนต้องส่งมาเรื่อยๆครับ คือเว้ยนี่ครับจางเล่ยดูครับดูทรงผมเขา
คือก็ขาดแค่คนเดียวครับตอนนี้หวังยี่เหมย
ลงมาเสิร์ฟไปแล้วนะครับจางเล่ยหลอกแล้วตี
เอาครับ
ไม่ทันครับไม่ทัน
ทัน
นี่ก็ตัวจริงครับลิเบโร่ตัวจริงครับจางเซียน
นำแบบนี้ไปครับ ชุดโอลิมปิกนะครับ ชุดโอลิมปิกที่ห้าของจีน หกสามครับ
นี่ครับสองคนครับนี่ชานตนาก็รับเสิร์ฟเหมือนกันครับรับเสิร์ฟรับตบเหมือนเราเลยครับ โอ้โหหุย ออกครับออก
ออกครับหุยออกหุยประท้วงครับจีน
ที่ตบออกเพราะว่าบอลมาต่ำแล้วก็เข้าถึงช้านะครับ
<laughs> ครับ โอ้โหเรา
โอ้โหอีกแล้วครับเรานำ
อยู่จือหมิน ขอเวลานอกก่อนเลยครับ นี่แต้มไม่รอแล้วนะครับ
เปลี่ยนทั้งผู้เล่นทั้งขอเวลานอกเร็วนะครับยูจิมิน
ครับ
เดี๋ยวดูนะครับเขา เขาบอลมาต่ำแล้วเขาเข้าถึงช้าไปหน่อยครับเข้าถึงช้าก็ต้องตบเพื่อไม่ให้ติดเน็ต มุมลงมันเหลือน้อยนะครับ ก็เซตทั้ง เว่ยคิวยูก็ลงมาแล้วนะครับจางเล่ยก็ลงมาแล้วแต่ว่า
ครับ
หวังยี่เหมยน่าจะไม่สมบูรณ์ไม่งั้นลงมานานแล้วครับหวังยี่เหมยได้โอ้โหตกหนัก
เมื่อสักครู่นี้เหมือนกับเว่ยคิวอยู่นั้นเซตไม่ดีนะ
ครับ
เซตไม่ดี คือฮุยเนี่ยเปิดบอลแรกให้ได้แล้วนะครับ กระโดด รีบกระโดดนะครับมาแล้วครับ
อืม
มาเป็นมี่หยางนะครับ
เรายังนำอยู่นะครับเราวันนี้ คือมีผิดพลาดบ้างแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วต้องถือว่าสมบูรณ์แบบไม่มีที่ตินะครับที่ผ่านมาของทีมไทยฮุยเซิร์ฟ สราให้แม่พลิกมือครับ เขารองได้มีหยางไหลหลังเหมือนกันรับได้เหมือนกันเอาละครับแดนหลังยอด
ต้องเล่นยากครับยังไงเขาต้องเล่นยากมาแล้วครับ
เอาแก้ไป ไม่ให้ปลื้มจิตครับยังอยู่มาช่วยกัน under มา เขาเหนียวแต่ว่าของเราได้เล่นง่ายขึ้นแล้วครับเลือกให้ ตีไปหลังไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่โดนครับแต่ว่าอยู่ครับโอ้โห นานมากครับตามนี้แล้วได้ครับโอ้โห
นี่ครับมา วิลาวันครับเป็นวิลาวันโอ้
โอ้โหเป็นสมศักดิ์ศรีคู่ชิงจริงๆครับโอ้โห
ครับ เทคนิคไทม์เอาท์ครั้งแรกครับแปดต่อสี่นำสี่แต้มครับ เราเป็นแชมป์ของทวีปเอเชียเมื่อปี สองพันเก้า ที่ฮานอยนะครับก็ชนะจีน
ครับ
นะครับนี่เอเชียนวีเมนคัพครั้งที่สามครับก็ชิงกับจีน โอ้เปิดบอลแรกไม่ได้ครับ หยอดครับหยอดครับโอ้โหเขาแก้ไขดีครับ
โอ้โห นี่เราเผลอนะครับจริงๆต้องยืนคุมพื้นที่
ครับ แก้ไขได้แต้มแล้วครับ
นี่ครับสาวหล่อครับจางเล่ยยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนทรงผมนี้ตลอดครับ ห้าต่อแปด จีนตามหลังไทยครับ ไหลหลังครับเรียบร้อย
อ่าฉลับบล็อกครับปลื้มจิตแม่วันนี้ปลื้มจิตได้แต้มตลอดครับ
คือนานๆจะปล่อยของสักครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจิตแต่ว่าต้องได้
ครับ เก้าต่อห้าครับ ปลื้มจิตเซิร์ฟครับอ้าวจี้ไปที่ลิเบโร่ครับมาต้อง under หยอดอีกแล้วหยอดอีกแล้วครับมาเขาเขาแก้ไขด้วยการหยอดครับโอ้โห
โอ้โห เราเปิดพื้นที่เป็นมากไปหน่อยครับอือหือ อ่าจริงๆเขาแก้ไปนะครับเขาแก้ไขไป
ครับแก้ครับแก้
ถือว่าเป็นวอลเลย์บอลถูกคู่จริงๆนะครับในทัวร์นาเมนต์ อย่างเสิร์ฟ ไหลมาครับมา
อ่าเยี่ยมครับอัมพรก็เป็นอีกคนหนึ่งครับ
ที่ไม่ค่อยพลาดเลยนะครับอัมพร
ครับ ระวังบีหลังอัมพรนะครับ ครับสิบต่อหกครับสี่คะแนน ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับสี่คะแนนสามคะแนนอยู่แบบนี้ครับ ไม่ให้จีนไล่เข้ามาชิด
วนกลับมาที่นุสราเสิร์ฟนะครับนำอยู่สิบต่อหก มีอย่างตั้งให้สูงมาจางเลยมาครับแต่ว่าเรารับได้ ให้ กระโดดคือพื้นที่กระโดดไม่มีครับสปริงตัวขึ้นไปเฉยๆครับ
ครับจะเทคตัวไม่สูงครับกำลังขาจะไม่ดี
ยาก ครับ
น่าเสียดายครับ
อ่าเป็น
บล็อกเขาจับอยู่
เป็นจังหวะบังคับพอดีนะครับที่ต้องต้องสปริงตัวขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ ชูจิลิงเสิร์ฟเจ็ดต่อสิบ มาโด่งหน่อยมาแล้วครับออนุมา
นี่นี่วานุมาครับบอลกลางโดนครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
ครับว่าไปแล้วบอลสั้นบอลไหลลักษณะนี้เป็นต้นตำรับนี่เป็นจีนนะครับ
ครับ
จีนนี่โอ้โหยุค โอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นั้นเป็นเจ้าของเหรียญทองที่ลอสแอนเจลิสนะครับ ยุค หลางผิงนู่นนะครับ
ครับเขาได้สองสมัยเลยครับมันเก่งมากครับจีน
อภรตีไม่ถนัดเท่าไหร่เขาวิ่งไปตั้ง
อ้าว แจ็ค
เคาะ มายังอยู่ครับแต่ว่าเขาได้เล่นง่ายครับจีนได้เล่นง่าย พลิกเน็ต
โอ้โชคดีมากครับจีน
คือของเรานั้นลิเบโรเราวันนานั้นพุ่งไปแต่ว่าไม่ได้เล่นโดนตัดหน้าไปทำให้บอลก็เปลี่ยนทิศทาง
เมื่อสักครู่นี้บอลแก้ไขของจีนก็เป็นหยอดนะครับหยอด
ครับ โค้ช ยีจิมมินนะครับของจีน
แปดต่อสิบเอ็ดครับยังตามอยู่สามแต้มครับ
โอ้โหเสิร์ฟลูกเรียดเหลือเกินบอลเร็วรองทัน เข้ามือเร็วครับโอ้โห
โอ้โหคนเดียวเลยครับ มาเบอร์เก้าครับหยางจุนจิง เอาละครับขยับมาเหลือสองแต้ม
นี่นะครับสู้กันชิงไหวชิงพริบกันนะครับเราพอสถานการณ์เพลี่ยงพล้ำกำลังจะเสียแต้มอีกก็เลยขอเวลานอก
เสิร์ฟแหมลูกชิด มาเลยนะครับ ห่างจากขอบบนตะข่ายนิดเดียวเองนะครับ
แม่ไม่ถึงฝ่ามือครับต้องบอกว่าอย่างนั้น
ครับโอ้โห
ล็อกได้นะครับหยางจุนจิงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน
มีดาวรุ่งอยู่นะครับทั้งพรพันธ์เกิดปราดอัชรพรคงยศนะครับ
แล้วก็สันธยาแก้วบัณฑิตนะครับสามคนก็ได้ลงสนามไปแล้วนะครับ
ครับ
เราได้ลงสนามทุกคนครับสิบสองคน สุญญลีเสิร์ฟอยู่นะครับ บุษราให้ตีอือหือ
อืมครับ วีลาวันครับ
ว่า วิลวันนี่เป็น จังหวะตีเร็วนะครับหันข้างเหมือน
ครับ
ตีให้ ให้คู่ต่อสู้มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ใช้ตัวบังไปด้วย
ครับ แล้วหนีบล็อกได้นะครับตีหนีบล็อกได้ สามแต้มครับสิบสองต่อเก้าอัมพร
มีอย่างขยับไปให้หุยหยอดรองแล้วครับ
เอาละครับ
มาแต่ว่ามาริกาหยอดเหมือนกันข้ามมา เล่นจังหวะแรกโอ้โห
เด่นนะครับปลื้มจิตครับฟ้องว่าโอเวอร์ครับไม่ได้ครับมาปลื้มจิตดักอยู่แล้วครับปลื้มจิตดักอยู่แล้วครับ
มาเราได้แต้ม ขอให้หนีไปเรื่อยๆครับ
สิบสามต่อเก้าครับ สี่แต้มนะครับนำสี่แต้ม
คือจะบอกว่าเราคุมเกมไว้ได้หมดก็จะเกินเลยไปหน่อยครับเพราะว่า
ครับ
วอลเลย์บอลนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเผลอไม่ได้ ไหลหลังหลอกแต่ตีบอลกลางร็อบบล็อกได้ ล้นครับล้น
อ่า over ครับพอล้นแล้ว
โอเวอร์โอ้โห
over ครับ
ว่า
ข้ามมาเล่นในแดนเราก่อนครับ
ครับ โอ้ขอเวลานอกเลยครับโอ้โห ว่า
ห้าแต้มครับสิบสี่ต่อเก้าโอ้โหวันนี้
ว่า
จะเป็นนัดที่ top form ที่สุดครับ
ถ้าบอกว่าเล่นได้น่ารักทุกคนก็ไม่ผิดนะครับวันนี้ โอ้โห
ลิเบโร่เขาเปิดมาดูครับ ติดบล็อกเราได้แล้วล้นมา
นี่ครับเขาเขา
นั่นแหละครับ ผู้สินเห็นเลยครับผู้สินจ้องอยู่
เห็น คุณศิลป์จะอยู่ อยู่ตรงกลาง เน็ตนะครับจะเห็นครับ
ครับ
โอ้โหของเราก็ ชุดเดิมแต่ว่าวันนี้ดีมากเหลือเกินดีจริงๆครับ
ครับ
มามา top form มาถึงถูกถูกที่พอดีครับ
นัดชิง ครับมานัดชิง สมบูรณ์แบบมากครับ
ขนาดเจอกับเวียดนามเราก็เกือบไปเหมือนกันนะครับเซตสอง ครับอัมพรเซิร์ฟต่อ เสิร์ฟไปแล้วโอ
อ้าวแม่อัมพ้รสามแต้มติดต่อกันครับสิบห้าต่อเก้าครับอีกครั้งหนึ่งครับในเซตนี้ที่นำห่างครับ
ว่า คือจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับจีนก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเราเล่นดีครับเราเล่นดีเสิร์ฟดี
ครับ ความผิดพลาดมีน้อยมากครับนี่มีเซตแรกเซตเดียวครับที่เสิร์ฟเสียไปห้าแต้มนะครับ
เราเคยนำเจ็ดคะแนนนะครับนี่นำหกแล้ว
ครับ อัมพรเสิร์ฟต่อครับ จีไปที่ลิเบโร่แม่เหมือนจะล้นบอลเร็วได้ครับเหนียวครับเหนียว
ขอเซตเองเลยครับมาริกาโอ้โห
อ้าวโอ้โหตีมา
อะไรก็เข้าข้างเราอะไรก็เป็นดีไปหมดแล้วครับ
สิบหกต่อเก้าครับ โอ้ต้อง แม่พอดีจังหวะเลยครับที่เขาทำเอาครั้งที่สองครับสิบหกต่อเก้า เจ็ดแต้มครับ
มายุนเหวินลงมาครับ แววว่าหมายเลขสิบห้ามายุนเหวินนี่ตัวจริงเดี๋ยวดูครับ
โอ้โห
ลงมาสายไปหรือเปล่าครับมายุนเหวินยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนเดี๋ยวดูครับเขาจะสวมเสื้อหมายเลขสิบห้านั่นแหละครับลงมาแล้วครับมายุนเหวินที่กระโดดหลอก
ครับแล้วก็เป็นจังเลยครับได้แต้มนี้คาโด
โอ้โห
นะครับเว่ยคิวยูครับอยู่ครบก็คือขาดแค่หวังยี่เหมยคนเดียวนะครับ
คนเดียวเลยครับโอ้โหนี่คือ
ครับ
ชุดใหญ่สุดเลยครับนี่ครับจังเลยก็ยังอยู่ สิบต่อสิบหกครับตามเราหกคะแนน นุสราให้หลอกมาตีแม่ไม่เคยพลาดครับบอลลักษณะนี้วิลวันไม่เคยพลาด
แล้วมีมีบ่อเลยครับข้างหลังตีไปข้างหลังเนี่ยนะครับ เจ็ดแต้มเหมือนเดิมครับสิบเจ็ดต่อสิบ
ว่า
มา
ดูทีมไทยมีความสุขทุกคนแล้วก็เชื่อว่า คนไทยแฟนกีฬาชาวไทยก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ อีกแปดคะแนน มองหลอกครับไว้คืออยู่
มาทันครับลองทันแต่ว่าแหมนิดเดียวครับตีจังหวะนี้มาริกาครับ
ไว้คืออยู่ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหัวหน้าทีมมือเซต สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด
ฮุยเซิร์ฟครับ
มา
นี่ครับมา
ได้บอลเร็วโอ้โห
โอ้แต่งมือเดียวครับเซตมือเดียวครับนุสลาแล้วปลื้มจิตครับ
รับเสิร์ฟมาเกือบจะแรงเกือบจะล้นนะครับแต่ว่าโอ้โหนุสราแก้ไขสุดยอดครับ
ครับ
สิบแปดต่อสิบเอ็ดครับเรานำเจ็ดคะแนนอีกแล้ว
ครับ
เสิร์ฟยอด อยู่ไหลไปครับ มา เกือบรับได้
ก็คนละแต้มไม่เป็นไรครับคนละแต้ม
คือผลัดกันไปนี่เราไม่เสียหายนี่แหละครับนี่คือตัวจริงครับมายุนเหวิน
ครับ
ลงมาแล้วครับ โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกันในทัวร์นาเมนต์นะครับมายุนเหวินที่ลงมา
ครับ
เสิร์ฟพลิกนิดเลยครับโอ้โห
อ้าวมีมาลงมามีดวงครับ มีดวงครับ สิบสามต่อสิบแปดครับ
เสิร์ฟต่อนะครับมายุนเหวิน มาแล้วครับปลื้มจิตบล็อกออก
โอ้โห
บล็อกออก
บล็อกออกครับบล็อกแรงมาก ต้องตบแรงครับลูกนี้ต้องหนักมากครับเพราะบล็อกนี่กระดอนออกไปถึงแดนหลังเลยครับเอาละครับสิบเก้าต่อสิบสามแตะยี่สิบนี่ จีนเครียดและกดดันแน่ครับพลาดไม่ได้เลย อ้าวแม่ต้องแก้ไขครับ
โอ้ย แก้แล้วครับ
เอาละครับฟรีบอล
เอาเลือกอัมพรหลอกหัวโอ้ยังอยู่
โอ้ตีไม่ข้ามตีไม่ข้ามครับ
มาสี่จังหวะครับ
ครับตีไม่ข้าม
อืมน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องไป คิด
ครับยังนำอยู่ห้าแต้มครับสิบสี่ต่อสิบเก้า
ครับ เสียแล้วเสียไปนะครับเวคิวยูเซิร์ฟ บุษราขยับมาให้อัมพร
อ้าวแม่นี่เท้าตายครับ
โอ้เท้าตายวันตกใกล้ๆนั่นเองครับ
ว่าคือคืออัมพรก็ตีไม่ดีด้วยครับจังหวะขึ้นไหลหลังนี่ดูก็ยัง
ครับ เหมือน
งงอยู่ครับ
เหมือนนุสราให้บอลแบบไม่ไม่ไม่พอดีครับ
ครับ แต่กลายเป็นดีครับไปติดบล็อกแล้วลงเอาละครับยี่สิบแล้วนะครับแตะยี่สิบแล้ว นุสลาเสิร์ฟครับ บอลเร็วรับได้แต่ว่าแหมมันออกไปครับ ไล่มาสิบห้าต่อยี่สิบครับ ห้าแต้มเขาเท่านะครับแต่ห้าแต้มเราแชมป์ครับ
ชูจุนหลิงจะเสิร์ฟนะครับ ตามห้าคะแนน
เล่นมานี่อีกสิบนาทีก็สองชั่วโมงนะครับ อืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
under
โอ้โหบล็อกอยู่เลยครับ ทั้งซูยุนหลีครับแล้วก็ฮุยครับ
คือ นุสราต้อง under นะครับเมื่อสักครู่
ยังห่างอยู่สี่แต้มครับ เปิดนุสลาบอลกลางไม่ข้ามอีกครับโอ้โห
เราต้องขอเวลานอกครับ
ครับเหลือสามแต้ม
ต้อง พิเศษจริงๆนะครับ สู้กับจีนนี่ นี่ครับเขาเสิร์ฟมาดีนะครับ เพราะการรับลักษณะอย่างนั้น มันบังคับยากนะครับบังคับให้มือเซตเล่นเล่นยาก บางครั้งนี่ขอเวลานอกนี่แก้นิดเดียวหรือว่าอาจจะเบรกเกมของเขานะครับ
ครับเบรกเกมของเขาแต้มมันไหลมานะครับ จากเจ็ดแต้มนี่เหลือสามนะครับ
เขาก็สะดุดไปเหมือนกันนะครับในการที่จะทำแต้มให้ต่อเนื่อง
ใช่ครับก็ พลาดไม่ได้ครับจีนก็พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ละแต้มต่อไปนี้
ชูจุลิงยังเสิร์ฟอยู่นะครับ นี่ครับเขาเสิร์ฟมาทำให้รับยาก แต่เราตีดี
อ้าวตีดีครับมาริกาครับ
โอ้แล้ว
คนเซตนี่คือออนุมาครับแม่ออนุมาเซตไปหัวเสาให้มาริกาตีฉลับบล็อกนิดหนึ่งครับเอาละครับยี่สิบสองครับ
ใช่ ออดูมาเสิร์ฟ
ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด
อีกสี่คะแนนเราจะได้แชมป์ครับเอาชนะจีน เสิร์ฟหนักออกครับ
อ๋อครับ
นิดเดียว โอ้นี่เท่ากับ ขาดคนเดียวจริงๆครับจีนหวังยิ่มเหมย
ครับ
คนเดียวเลยครับ ซูยุลีเสิร์ฟ อืมนี่ครับเขาเสิร์ฟให้เรารับยาก หยอด ตั้งข้าไม้เฮ้ย รับได้ อีกครั้งครับจีนมีโอกาส บอลหลังครับจังเลย
โอ้โหฉลับตัววิลาวันนะครับ สิบเก้าครับ
ขอให้แค่นี้พอนะครับห่างสองคะแนนพอครับอย่ามาใกล้กว่านี้ เราได้บุกนะครับ เขาเน้นทุกครั้งนะครับบอลเสิร์ฟของเขา ให้เลยครับมาอย่างนี้ไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาดครับวิลาวันโอ้โหหลอกบอลกลางครับ
เอาละครับขึ้นยี่สิบสองแล้วนะครับยี่สิบสอง
คะแนนต่อคะแนนไปเลยครับสู้กัน โอ้
อ้าวถาประภัยพันธ์เสิร์ฟครับ
นี่คือเมื่อก่อนหน้านี้เซตก่อนหน้านี้เราจะเปลี่ยนลักษณะนี้นะครับ
ครับเปลี่ยนไม่ทันครับ
ถาประภัยพันธ์ชัยศรีครับชาวจังหวัดขอนแก่น
อ้าวออกครับมา
โอ้ย แรงไปนิดครับ
ไม่เป็นไรครับเราได้บุกครับ
ช่างเลยครับเสิร์ฟ ติดอ้าวโอ้โห้
อ้าวมีบ้างครับโอ ขอบคุณเลยครับจังหวะนี้แม่
ขึ้นแท่นครับอีกสองคะแนนเราจะเป็นแชมป์ครับเอาชนะจีน
ครับ
ขึ้นแท่นแล้วนะครับ
เขามาเสิร์ฟเสียจังหวะสำคัญเนี่ยครับพลาดไม่ได้ครับ
มาริกาเสิร์ฟยี่สิบสามต่อยี่สิบ วิ่งมาตั้งครับไวกิยูเคาะ
โอ้แก้ไขครับแก้ไขอ้าวเน้นๆครับเล่นบอลเร็วครับเยี่ยมครับมานี่
อ้าว ตามน้ำโอ้โห มาช่อย
ลุกเร็วครับก็เรียกว่า
โอ้โห
ซึ่งเป็นแผนของโค้ชออสนะครับจังหวะที่เขาเพียงทำรุกเร็วเลยครับ
Championship point ครับสี่
ครับ
championship point
โอ้แล้ว ชนะทีมอันดับหนึ่งของทวีปครับ
อันดับห้าของโลกโอ้โหอดีตแชมป์โอลิมปิกอดีตแชมป์มากมายนะครับจีน แชมป์เอเชียนี่ไม่ต้องพูดถึง เอาแล้วครับวิ่งมาตั้งครับเวอร์คิว
อ้าว โอ้ห่างเน็ตครับ
รับได้บอลสองเล่นเองเลยครับเล่นเองครับนุสราเป็นวิลาวันครับวิลาวันเล่นเองวันสองครับโอ้โห
เอาได้ครับ เรียบร้อยครับโอ้โห มาสุดยอดครับ
สุดยอดครับ
ไม่ต้องคิดแล้วครับโอ้โหนี่คือแชมป์ที่สองในระดับนานาชาติของเราครับต่อจากแชมป์เอเชียครับเมื่อปี สองพันเก้า ครับ แล้วชนะจีนนะครับทั้งสองรายการ
คือถ้าเป็นแชมป์ระดับเอเชียนั้นไม่ต้องชนะทีมไหนครับเพราะว่าจีนนี่ก็เป็นเจ้าอยู่แล้วครับ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ
สุดยอด โอ้โหวันนี้เป็นวันที่คนไทยแฟนกีฬาไทยมีความสุขอีกครั้งดูคะแนนกันจัดจะนะครับเราชนะสามต่อหนึ่งครับ
ครับ ครับก็ เมื่อเดือนมิถุนายนเราชนะจีนสามต่อสองครับ